สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่าน ที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเดิม เก่าธรรมชาตินะคะ พกพาง่าย เฉพาะใบก็ 5 นิ้ว ยาวรวมด้ามฝัก 9 นิ้วนะคะ ด้ามงาฝักไม้ พกพาสะดวก รวมด้ามฝัก 9 นิ้ว กลั่นแน่นนะคะ ใบมีดตอกลายน่องสิงห์ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ด้ามงาฝักไม้ เฉพาะใบก็5 นิ้วรวมด้ามฝัก9 นิ้วนะคะ สวยธรรมชาตินะคะ เก่าธรรมชาติ พกพาง่าย ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้แล้ว สนใจก็ทักทายมาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0926629665 รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ